ข้างๆ คือเหมือนกับถ้ามีสองคนช่วยจับอาจจะดีคือใส่เพราะว่าด้วยความที่ตรงแท่งนั้นนะมันจะไม่ได้ยึดติดมันจะโคลงเคงไปโคลงเคงมาแล้วก็หาเหยือกก็ได้ค่ะแล้วก็ใส่อัญชันไว้แล้วค่อยๆรินมันจะไม่เละเทะแล้วก็เช็ดให้สะอาดเรียบร้อยนะคะก็คือจะอันนั้นเป็นหนึ่งอย่างอันนี้คือจบไปแล้วนะคะส่วนตรงนั้นเนี่ยผักพริกพริกป่นอะไรนี่อยู่นั้นเรียบร้อยหมดยังคะ พริกป่นเมื่อกี้ใครเตรียมเอาเอามาไว้คือตรงนี้เราเลยค่ะหนูไปวางไหนกลับมาเลยเพราะว่า เดี๋ยวเพื่อความปลอดภัยคือเราดูแลรับผิดชอบเฉพาะเรื่องของเราเพราะไม่มีฝั่งก็ฝั่งนี้ด้วยเดี๋ยวจะได้แบบถามหาเราจะอยู่ตรงตรงนี้ทั้งหมดนะคะของผัดไทยนะคะผัดไทยคือจะมีมีผักเคียงใช่ไหมคะแล้วก็จะมีถั่วนะคะมีกุ้งอ่ะเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรแต่หมายถึงว่าครูบอกให้เราฟังว่าของอยู่ตรงนั้นถ้าเกิดใครถามอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้แล้วไม่ต้องไปย้ายทั้งสิ้นเดี๋ยวทางนั้นเขาจะเป็นคนจัดการเองเสร็จสิ่งต่อมาที่เราจะทำคือว่าหันไปข้างหลังของคุณคุณเห็นไหมคะ จริงๆช่วงนี้ของคุณนะคุณโชคดีนะคะคุณได้เรียนแบบว่าให้เพื่อนมองเห็นค่ะเราแอบเปิดทางเปิดทางให้เพื่อนมองเห็นคุณเห็นไหมคะว่าคุณโชคดีนะคะเวลาถ้าเกิดคุณไปสนสนามจริงเวลาคุณได้ออเดอร์เยอะๆคุณทำแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือ หนึ่งชุดของครูอ่ะหนึ่งก็คือว่าทั้งหมดห้าที่ เพราะว่าทำไมทำสิบที่ก็ได้แต่ด้วยความที่กระทะเราอ่ะมันมันไซส์ที่เราอันเนี้ยคุณถามว่าคุณจะผัดได้ไหมสิบที่มันผัดไม่ได้ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นอ่ะครูก็ได้ทำทีละ ทีละห้าทั้งหมดตรงเนี้ยสี่สิบท่าน ในการรับประทานเพราะฉะนั้นเนี่ยสี่สิบท่านเนี่ยคุณจะใช้เวลาเพียงแป๊บเดียวเองอ่ะสี่สิบนี่คือจบเลยเพราะว่าชั่งหมดทุกอย่างแล้ว นะคะอันที่หนึ่งขยับมาใกล้ๆก็ได้ค่ะจะได้มองเห็น กระทะเดี๋ยวขอไซส์ใหญ่นะไซส์นี้มันมันมันจะมันจะเล็กไปหน่อยเลย อ๋อพอๆกันหมดเลยค่ะ อันที่หนึ่งที่จะทำนะคะ ตรงนี้มันจะต้องต่างกันกับวันที่เราเรียนถูกไหม อันที่เพราะเราเรียนเนี่ยคือใส่ น้ำมันแล้วก็เอาเนี้ยลงมาเจียวให้หอมก่อนคุณจะสับสนนะคะว่าทำไมวันนั้นกับวันนี้ทำคนละอย่างมีแบบหนึ่งแบบสองไม่ได้มีไม่ได้ต่างกันตรงไหนเลยแต่เราทำงานเยอะแล้วแล้วคุณจะไปทำแบบน้องแนงน้องแกะเนี่ยพอดีแย่นะคะอันเนี้ยถุงเนี่ย เจียวมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณพร้อมเทอย่างเดียว สมมติเขาสั่งคุณสองร้อยที่คุณอยู่คนเดียวคุณเจียวเนี่ย เก็บตู้เย็นไว้ก่อนพรุ่งนี้เช้าคุณหยิบออกมาคุณเทได้เลยเข้าใจไหมคะแล้วเส้น ซอสทุกอย่างไม่ต้องถามว่าใส่หมดไหมถ้าคุณถามคำนี้แสดงว่าคุณน่ะนอนหลับไม่ได้เรียนหนังสือถ้าคุณเรียนหนังสือคุณจะไม่ได้ถามคำนี้ว่าใส่หมดไหมเพราะว่าทั้งหมดตรงนี้ชั่งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ ต่อมาลวกใช้วิธีการลวกเส้นเส้นครูจะให้ลวกฝั่งนั้นฝั่งเดียวแล้วมีคนหนึ่งประจำตำแหน่งลวกเส้นคนเดียวใครจะลวกเส้นคะ อ่ะลวกเส้นอย่างเดียวนะไม่ต้องไปสนใจใครเพราะผัดเหมือนเดิมทุกอย่างก็คือน้ำร้อนลงไปรู้แล้วนะกระชอนอ่ะกระชอนของครูเองใช้กระชอนของครูค่ะครูอันนี้ของครูนะเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะเอากลับไปคืนครูนะคะเวลาคุณลวกก๋วยเตี๋ยวแล้วคุณก็ใช้อันนี้เพราะว่าไม่งั้นมันหล่นหมดอันนี้คือเราใส่ไปเลยค่ะลงไปทีเดียวเลยแล้วขึ้นมานะคะแล้วก็มอบไปเลยอ่ะรับมอบไปนะที่นี้
ดูแลเลย
แล้วก็ ไอ้หม้อฝั่งนั้นต้มต้มน้ำมาอยู่ใช่ไหมอันนี้เป็นเป็นเปล่าอยู่ป่ะหรือว่าอันนี้อันนี้
น้ำเปล่ามีมีน้ำสักครู่ครับ
อันนี้ต้มอยู่ป่ะ
อันนี้เปิดไฟอยู่ครับ
อ๋ออ๋อฝั่งนี้เปิดไฟใช่ไหมฝั่งนั้นยังไม่ได้เปิดใช่ป่ะอ่ะงั้นหนูหันมาฝั่งนี้อันอันนั้นก็คือเดี๋ยวยกออกเข้าใจไหมคะคือลวกอ่ะหม้อเดียวพอและไอ้สามเตาเนี่ยสำหรับผัดผัดไทยอย่างเดียวเข้าใจไหมคะเออเพราะว่าเราผัดทั้งหมดอะแปดรอบถ้าคุณแบบว่าผัดอยู่กระทะเดียวพอดี เสร็จเรียบร้อยค่ะแต่คราวนี้ พอตอนที่ผัดเดี๋ยวครูจะบอกว่าให้ใครผัดบ้างอย่ามั่วนะคะทำตามที่ครูบอกอันที่หนึ่งคือ ใส่น้ำมันลงไป อันที่สองใส่อะไรคะ
ใส่เต้าเต้าหู้
ใส่ไข่
ใส่ไข่ใส่ไข่เสร็จเพื่อนลวกเส้นเสร็จเอาเส้นลงมาเลยค่ะใส่ซอสใส่นี่คลุกเข้ากันใส่
อ๋อใส่ไข่ อืม
เข้าใจไหมคะ
อ๋อสุกแล้ว
อันนี้ครูเรียงให้เสร็จหมดแล้วนะคะคุณไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแยะคุณเรียงเนี้ยเกิดใครเรียนกับครูจะรู้ใจครูรู้เลยตอบได้เลยไม่ต้องมาเนี่ยรู้ใจครูเลยมันต้องสวนทางกับที่คุณทำตอนแรกถูกปะตอนแรกของคุณเนี่ยคืออันนี้ก็ยังไม่เจียวคุณก็ต้องใส่น้ำมันแล้วมาเจียวนี้ก่อนถูกไหมให้หอมแต่อันนี้คือเจียวเสร็จแล้วแล้วคุณจะไปเจียวอีกเพื่อ เข้าใจไหมคะเพื่ออะไรคะเอออันนี้มันก็จะได้ง่ายคือลงเสร็จคุณก็ใส่ไข่เลยค่ะใส่ไข่เสร็จก็ลงไว้สักพักหนึ่งไม่ใช่ไปปุ๊บก็เขี่ยมันอยู่นั่นน่ะไข่คุณก็เละเทะไปหมดให้เขาเซ็ตตัวสักพักหนึ่งก่อนนะคะแล้วคุณค่อยๆกระจายไข่มันก็จะได้เป็นไข่เซ็ตประมาณสักไข่ประมาณหกสิบหรือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้คุณก็ค่อยๆกระจายไข่เสร็จพอเส้นมาเสร็จปุ๊บเส้นก็สะเด็ดให้แห้งๆนะคะอย่าน้ำมาโชกๆแล้วก็ลงไปพอลงไปเสร็จปุ๊บคุณก็เทซอสใส่เลยคุณหา buddy ก็ได้คนนึงก็ช่วยแกะอีกคนนึงก็ผัดถูกต้องไหมคะอ่ากระทะเสร็จคุณเอาออกเปลี่ยนกระทะใหม่เลยเพราะทำไม เออแล้วคราวนี้มันก็กลายว่าดำๆคราวนี้โอ้โหเขามากันโอ้โหอันนี้อะไรคะเนี่ยทำไมมันสกปรกขนาดนี้ถูกไหมคะคุณก็เคลียร์ออกทำเป็นสายพานแบบนี้ตลอดเวลาคนที่ทำนี่รู้เสร็จเอาออกอีกเพื่อนคนนึงเอากระทะใหม่มาให้เพื่อนเลยค่ะ ถูกต้องไหมไอ้ตอนนี้ไม่ต้องไม่ต้องว่าฉันอยากผัดอ่ะเพราะทุกคนได้ผัดไปแล้วทุกคนวันนี้ไม่ได้วันนี้เป็นการทำงานเป็นทีมเข้าใจที่ครูบอกใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวครูจะบอกว่าให้ใครผัดบ้างมีอยู่สามท่านนะคะก็เป็นตามนี้ผัดไทยนี้ไม่มีอะไรนะคะคือจบละพอผัดผักก็คือว่าเดี๋ยวเพื่อนจะเป็นคนจัดการเองเพราะผัดผักอ่ะเดี๋ยวเรามาดูผัดผักนะคะว่าเป็นไงบ้างอ่ะกลับมา คือ ถ้าคุณเคยทานแล้วทำไมบางที่ผัดผักแล้วเนี่ยผักเขาว่าสวยสดใสดีเหมือนแบบไม่ได้ผัดไม่ได้ผัดเลยแต่ทำไมผักเขาสด อันนี้คือว่าเราจะลวกแล้วก็นำน้ำเย็นไว้ก่อนอันนี้ผักเราสุกเรียบร้อยหมดแล้วนะคะอันนี้เพียงแต่อันนี้อย่างเดียวที่เราไม่ต้องลวกเห็ดไม่ต้องลวกเพราะเห็ดมันสุกเร็วเดี๋ยวถึงเวลาทำคือก็แค่ อันนี้เจียวกระเทียมเตรียมไว้ส่วนหนึ่งแล้วจะได้ไม่ช้าก็เดี๋ยวเปิดไฟใส่เห็ดใส่เห็ดเสร็จใส่ ส่วนองค์ประกอบตรงนี้เลยค่ะผัดเห็ดให้หอมก่อนแล้วใส่องค์ประกอบที่สุกแล้ว แล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่ซอสเสร็จแล้วค่ะผัดผักสี่สิบที่จบ แล้วกุ้งเราก็รวนเสร็จแล้วเอากุ้งลงไปข้างหน้า เข้าใจไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วก็กลับไปลงที่เดิมของเราอันนี้จริงมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องลูกเรือแต่ครูให้เราเห็นไงเห็นว่าเนี่ยถ้ามีงานใหญ่ๆก็ทำแบบนี้ได้เอากลับมานี่ก่อนกลับมานี่ก่อนกลับมานี่ก่อน กลับมานี่ก่อนนะคะกลับมาก่อนนะกลับมาที่เดิมนะ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาอยู่สามท่านมีแค่นี้เองเนาะต่อมามาเรื่องเรียนของเรานะคะอันอื่นก็เดี๋ยวพอผู้ใหญ่มา คุณก็เริ่มลงมือทำลงมือทำอะไรบ้างคุณก็เตรียม ครกมาค่ะสองใบนะคะ อันนี้ยังไม่ต้องทำนะบอกบอกไว้ก่อนยังไม่ต้องทำมานี่ ยังไม่ต้องทำนะ แบ่งเป็นสองก่อนนี้นะ อันนี้คือว่าสองกลุ่มยกตัวอย่างนี้นะสองกลุ่มคนละบ้านอ่ะคนละบ้านนี้นะคุณก็ไปเตรียมโคกกับผ้ามา วางไว้ไปเตรียมมาเลยตอนนี้แต่ยังไม่ต้องทำนะยังไม่ต้องทำเตรียมความพร้อมมาให้เรียบร้อย ง่าย คือโขลกพวกของแห้งก่อนนะคะคุณไล่ไปโขลกไปทีละอย่างไปก่อนก็ได้โขลกมันจะได้ง่ายนะคะเสร็จแล้วเนี่ยค่อยมาโขลกไอตัวเปียกๆแฉะๆตอนท้ายนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกระเด็นไปหมดนะคะถ้าเกิดมันมีเริ่มแฉะเริ่มกระเด็นคุณก็ใส่พวกเออกะปิลงไปได้ค่ะมันจะได้ช่วยสับนะคะกับพวกเกลือลงไปก็ได้ เข้าใจไหมคะอันนี้คือจะเป็นตัวเครื่องของมันตัวนี้กระชายเดี๋ยวเราค่อยมาแบ่งกันนะคะค่อยซอยแล้วมาแบ่งกันตัวมะเขือเนี่ยยังไม่ทำเพราะว่ามะเขือเนี่ยคุณไปเตรียมไว้อะมันจะดำหมด เข้าใจไหมคะเออเราก็เลยว่าเดี๋ยวใกล้ๆเราจะลงมือผัดอ่ะอันนี้คุณหั่นแป๊บเดียวมันแค่ประมาณสิบนาทีคุณก็เสร็จแล้วเพราะนี่ล้างเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวใบก็หั่นแบ่งคนละครึ่งหนึ่งตัวนี้หั่น แบ่งเป็นสี่ แช่น้ำไว้หรือว่าใช้เป็นพวกเอ่อของน้ำส้มสายชูหรือเป็นพวกมะนาวเป็นอะไรก็ได้ค่ะแช่เพื่อว่าทำให้มันไม่ดำแต่เกิดว่าเราอะเตรียมพร้อมเสร็จแล้วเราหั่นแล้วเราลงเลยเราไม่ต้องแช่เลยค่ะเพราะมันแป๊บเดียวเองเข้าใจไหมคะคือเราต้องรู้ว่าอันไหนมันควรจะต้องเตรียมไหนมันไม่ควรจะต้องเตรียมอ่ะนะคะอันนี้ก็ เอ่อ ตัวนี้จะเป็นแกงป่าอีกแบบหนึ่งที่ว่าเป็นผัดแบบตัวแห้งๆเข้าใจไหมคะก็เดี๋ยวพอ ไปควันออกควันหุงข้าวเขาคือพอเดี๋ยวเราโขลกอันนี้เสร็จเรียบร้อยใส่น้ำมันลงไปผัดนะคะผัด ตัวเครื่องพริกแกงเนี่ยให้หอมหอมเสร็จแล้วก็ผัดไก่ค่ะให้สุกนะคะพอไก่สุกแล้วเนี่ยเราก็ค่อยมาปรุงของพวกนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะแต่ส่วนตัวเนี้ยขมิ้นเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ขมิ้นก็คือทำให้มันเกิดสีสันแบบสวยงามนะคะอ่ะอันนี้คือตวงไว้เรียบร้อยแล้วใช่ป่ะ ตวงแล้วยังคะ
เขาเขียนไว้ว่าหัว
อ่าโอเคนะคะก็เป็นประมาณนี้ส่วนต่อไปอันที่เป็นไก่ไอตัวก๋วยเตี๋ยวไก่นี่นะคะอ่ะ เตรียมไว้นะคะ อันนี้ไม่ได้มีอะไรยาก อย่างที่หนึ่งคือเครื่องปรุงมีอะไรบ้าง มีรากผักชีกระเทียมพริกไทยถูกไหมคะ แล้วโขลกอันนี้เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปในหม้อ ใส่หม้อเสร็จแล้วก็ใส่หัวไชเท้า ใส่น่องไก่ลงไป นะคะ ก่อนที่เราจะใส่น่องไก่อ่ะครูก็คือ ทำให้มันเกิดสีอะทำเหมือนทำไข่อะทำยังไง
น้ำตาลซีอิ๊วหวาน
ทำยังไงคะ
อ๋อจะซีอิ๊วดำ
อ่าคลุกก่อนถูกไหมคะ ก็คือก่อนที่เราจะไปทำอะไรแล้วก็คลุกไว้ก่อนเลยแล้วก็พักไว้ พักไว้เสร็จแล้วก็มาทำเตียงนี้สีก็ได้ที่พอดีกลับมาพอดีถูกไหมไม่ใช่คุณเตรียมพวกนี้จนเสร็จ แล้วคุณก็ค่อยมาคลุกพอเพิ่งจะคลุกเองสียังไม่ติดเลย ถูกไหมคะสียังไม่ทันจะติดเลยคุณก็ต้องทำเรื่องนี้ก่อนอันที่หนึ่งคือถ้าเกิดของใครเนี่ยมันดำปิ๊ดปีมากคุณอยากดำมากคุณก็ใส่ซีอิ๊วดำเค็ม ที่ว่าเป็นขวดสีส้มอะค่ะอันนั้นนะมันกลิ่นมันจะรุนแรงมากนะคะมันก็จะดำแบบสีแบบโอ้โหสุดยอดมากเลยคุณอยากได้ได้ดำเข้มมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่แต่ครูชอบแบบว่าครูว่าแบบมันดูไม่น่ากลัวมากเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าใครชอบดำมากก็ไม่เป็นไรก็เคี่ยวตุ๋นไปค่ะ จนถ้าเกิดพอมันได้ที่ปุ๊บคุณก็ตักขึ้นมาก่อน ถ้าหากว่าความเอ่อตัวเนี้ยเราเคี่ยวจนนุ่มที่เราได้ที่แล้วอะแล้วเราอยู่ในหม้ออะได้ไหมได้ค่ะแต่สิ่งที่คุณจะได้มาคือว่ากลายมาว่าไก่ของคุณอะมันเละค่ะเพราะว่าในหม้อเนี่ยมันยังมีความร้อนอยู่ถูกไหมคะทีนี้ตรงนี้เราได้อุณหภูมิที่เราต้องการละ ความความแบบนุ่มอะที่เราต้องการละแต่เราก็ยังไปแช่ไว้อยู่ในนี้อยู่ในนี้ก็ร้อนเนี่ยร้อนจัดเลยนะคะมันก็สุกไปเรื่อยๆเรื่อยๆคราวนี้กลายว่าไก่คุณก็จะเริ่มแบบเปื่อยมากขึ้นแล้วคราวนี้ก็พอถึงเวลาจะมาตักขายคราวนี้ควานแล้วค่ะหลุดไปหลุดมาก็จะไม่สวยตักขึ้นมาเลยค่ะ นะคะตักพักขึ้นมาคือเรา stop แล้วเหมือนการทำผักเหมือนการผักลวกไว้ก่อนอ่ะพอเราได้ที่ของเราต้องการแล้วเนี่ยถ้าคุณตักขึ้นมาคุณไม่ใส่น้ำแข็งในตัวยังร้อนอยู่ป่ะคะ มันก็จะสุกขึ้นไปอีกถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเอาน้ำแข็งอะใส่ลงไปเลยหยุดเลยคุณไม่ต้องไปต่อละเอาแค่นี้พอมันก็จะได้หยุดความร้อนในนี้ก็เหมือนกันนะคะก็หยุดไว้นะคะแล้วก็แรปให้เรียบร้อยถ้าคุณไม่แรปเดี๋ยวคุณโดน เอ่ออากาศอะมันก็จะดำนะคะก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดคุณกลัวมันดำคุณก็เอาน้ำซุปที่คุณไม่ร้อนก็ได้ค่ะใส่ลงไป มันจะได้ทำให้มันชุ่มฉ่ำหน่อยก็มีหลายวิธีถูกไหมในหม้อเนี่ยก็จะมีตัวไชเท้านะคะเนี่ย ตัวไชเท้าอยู่แล้วก็ตัวสามเกลอที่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 บอกค่ะก็เคี่ยวต้มไปแล้วก็อีกอันหนึ่งครูก็จะใส่ตัวน้ำซุปของของเมทาโกถ้าเกิดคุณไม่ใส่นะคุณจะใส่กระโครงไก่อะไรของคุณก็ได้แล้วแต่อันนี้เปิดขึ้นมาเป็นไงหอมไหมเนี่ย ก็เดี๋ยวจะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะเป็นบ้านละกลุ่มอันนี้เรายังไม่ต้องรีบร้อนทำเข้าใจไหมคะอันนี้คือเราเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวถึงเวลาทีนี้มีใครไม่ทานเลือดบ้างไหมใส่เลือดกูก็กินไม่ได้แบบ กินไม่ได้ค่ะมีไหม อันนี้ครูถามนี่คือให้บอกนะคะครูจะได้วางแผนการจัดการให้ถ้าคุณเงียบอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บที่ครูถามเพราะว่า ถ้าคุณกินได้อาจยกตัวอย่างเป็นครูแล้วกันเดี๋ยวจะไม่เข้าใจคำถามครูไม่กินเลือดใส่นี้กินได้ไหมได้ ก็ใส่ลงไปเลยแล้วครูก็ตักแต่น้ำครูก็ไม่ตักเลือดอย่างเงี้ยครูกินได้บางคนบอกไม่ได้เลยค่ะเลือดตกลงมากินไม่ได้เอออย่างเงี้ยเดี๋ยวแพ้ผื่นคันอะไรเงี้ยคุณก็บอกครูมาครูก็จะได้บอกว่าเลือดใส่หม้อนี้นะหม้อนี้ต้องใส่เลือดมีไหมจ๊ะ มีไหมจ๊ะ ได้หมดสดชื่นใช่ไหมถ้าได้หมดสดชื่นก็ใส่ไปเลยสองหม้อจบนะคะเดี๋ยวตอนที่เราจะทานแล้วเราก็ใส่เลือดลงไปแต่ก็ใครบอกว่าไม่ได้เลยหนูไม่เอาเลยก็รบกวนบอกนิดนึงนะคะจะได้ใส่เลือดแค่หม้อเดียวมันไม่ได้กระทบกระเทือนจิตใจค่ะอยู่แล้วแล้วใครจะกินเลือดก็ไปตักหม้อนี้แค่นั้นเองเพราะทุกอย่างเหมือนกันแต่อันนี้เดี๋ยวขอชิมอีกทีนึงนะคะเพราะยังไม่ได้ชิมรสชาติว่าเป็นไงบ้าง เลือดจบไหมคะ รู้เรื่องไหม อันนี้คือมองหน้าเหมือนแบบรู้สึกยังงงๆอยู่งงปะคะงงไหมไม่งงนะใส่ลงไปได้ไหม
อันนี้เขาปรุงรสยังครับอาจารย์ในหม้อที่ปรุงรส
อ่ะปรุงเรียบร้อยแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราก็ลองชิมดูว่าเราเราขาดเปรี้ยวแบบเค็มเออแล้วก็มีมีพริกนะคะที่ใส่ไว้ให้เรียบร้อยแหละคือเมื่อวานนี้พริกน้ำส้มทำแล้วกระเทียมมีแล้วนะคะผักชีต้นหอมมีเรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมคะเดี๋ยวเรามาตั้งไว้ตรงนี้นะคะจะได้อยู่ตรงเนี้ยคือเป็นก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องไปวุ่นวายกับอีกอันนึงเดี๋ยวตัวนั้นอ่ะก็คือเดี๋ยวโขลกพริกแกงเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราก็มาผัดแล้วมีอีกอันนึงคือของเราเป็นคั่วกลิ้งถูกไหมคะคั่วกลิ้ง จะเอายังไงคะบริหารการจัดการยังไงจะทานเลยหรือจะเอากลับบ้านยังไงคะลงมติค่ะใครจะทาน
น่าจะเอากลับบ้านเพราะไม่มีข้าว
อ่ะ
เอากลับบ้าน
ไม่ก็คือว่าข้าวมีอยู่ค่ะถ้าเกิดใครจะกินข้าวข้าวยังมีอยู่ก็มาอุ่นได้คือเราจะได้รู้ว่าจะเอาแบบไหนใครจะทานที่นี่ยกมือขึ้นค่ะ ใครจะเอากลับบ้านค่ะยกมือค่ะสรุปยกกลับบ้านนะคะทีนี้กลับบ้านเตรียมภาชนะของตัวเองมาเลยแล้วตอนนี้เดี๋ยวจะได้เอาของมาจัดการแบ่งใส่สมบัติของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าตอนกลับอ่ะเราจะได้มีงานน้อยลงไม่งั้นเดี๋ยวงานจะเลอะเทอะเข้าใจไหมคะครูพยายามไอ้นี่ให้ส่วนต่อมาตัวข้าวเหนียวนะคะที่คุณทำไปแล้วเนี่ย ครูให้เพื่อนทำกะทิเพราะว่า ข้าวเหนียวเมื่อวานที่เราทานใหม่ๆอ่ะมันจะแบบหูฉ่ำแบบกำลังอร่อยเลยคือไม่ต้องราดกะทิกะทินี่ฉันไม่สนใจกะทิแต่วันเนี้ย คือถามมาทานเปล่าๆยังได้ไหมได้ค่ะแต่มันก็ยังไม่ได้ชุ่มฉ่ำขนาดแบบเมื่อวานนี้คุณราดกะทิไปมันก็จะอร่อยอีกมิติหนึ่งก็เลยให้เพื่อนทำกะทิเรียบร้อยแล้ว ก็จะทานที่นี่หรือจะกลับบ้านคะ
จะกลับ
เอามะม่วงอ่ะเพื่อเอามะม่วงมาแล้วนะคะทีนี้ทานที่นี่หรือกลับบ้าน
ทานนี่ค่ะเพราะว่ามะม่วงมาแล้ว
อ่ะ จะได้จบนะคะจะได้เป็นทิศทางเดียวกันก็ไม่ต้องห่อนะคะไม่ต้องห่อใดทั้งสิ้นก็คือเดี๋ยวก็ทานที่นี่ถ้ากับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็คือทานที่นี่คือจะมีก๋วยเตี๋ยวนะคะแล้วก็ส่วนไอตัว ผัดไอแกงป่านะคะคุณจะเอาไงคะทานที่นี่เลยไหม
กลับบ้าน
กลับบ้านถุงคุณเตรียมมาพร้อมไหมกล่องเตรียมพร้อมไหมไม่มีอะไรให้นะคะอันนี้นะถ้าเกิดคุณเตรียมพร้อมมาคุณก็เดี๋ยวเตรียมคั่วกลิ้งกับตัวผัดนะคะแต่คุณอย่าเพิ่งตักนะคะให้ครูบอกก่อนไม่ให้ตักมั่วซั่วห้ามตักมั่วนะคะทุกคนเอาตาชั่งมาชั่ง ไม่ได้ตักตามใจฉัน
อันนี้อันนี้อันนี้ความความ
อะไรคะ
อาจารย์ชัยอาจารย์ชัยเชิญด้วยครับ
จันจันชัย
ก็พอดีว่า ในในกลุ่มกันนะครับ คุยถ้าอาจารย์เห็นไลน์สองวันเมื่อวานที่มีเตะอาจารย์ออกก็ขอโทษเพราะว่ามันมีเรื่อง
อ๋อไม่ไม่คือไม่ได้ไม่ไม่รู้เรื่องเลยด้วยด้วยซ้ำนะคะเพราะว่ายุ่งๆก็เลยไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำว่าเออมีอยู่หรือไม่อยู่ไม่ได้รู้เรื่อง
พอดี ก็เลยก็เลยก็เลยเอาอาจารย์ออกชั่วคราวเพราะว่าจะได้คุยกันเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยครับก็
อ๋อมีเรื่องส่วนตัวอ่า
ใช่ก็ก็เป็นเรื่องนี้แหละ ก็จะขอบคุณอาจารย์นิดหน่อยกับเรื่องของที่ว่าช่วยช่วยแชร์ความรู้แล้วก็สอน
อ่า
ทุกคน อ่า ไม่ อ่าเขาเรียกอะไรนะ secret อ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ trick
เคล็ดลับนะคะเทคนิคต่างๆนานานะคะอ่า
ก็ก็ก็ขอบคุณเป็นตัวแทนของกลุ่มนะฮะ
ค่ะ
นะครับ ก็ขอให้อาจารย์ทั้งสองมีมีความสุข
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงที่สุดแล้วก็ร่ำรวยขอให้ถูกหวยก่อน
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ไม่ได้มีมูลค่าอะไรมาก แต่ก็คือคิดว่าน่าจะเหมาะ
อืม
สำหรับสำหรับสำหรับอาจารย์ทั้งคู่นะครับ
ค่ะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็